สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับยุ้ยนะคะ ยุ้ยจะพาลูกค้านะคะ มาชมมิราจนะคะ ตัวออโต้เริ่มต้นของเรานะคะ และความพิเศษของวันนี้นะคะก็คือเลยนะคะมิราจของยุ้ยนะคะเป็นสีดำนะคะนานๆทีจะมีลูกค้านะคะมาแต่งนะคะสำหรับมิราจออโต้เริ่มสีดำค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนี่เลยนะคะ มิราจออโต้เริ่มสีดำนะคะ นี่คือแบบ คือในกล้องอ่ะอาจจะแบบสีไม่แบบฉ่ำมากนะคะ แต่ว่าตัวรถจริงๆอ่ะคือฉ่ำมากสีดำแบบ วิงมากนะคะ สเกิร์ตก็คือแถมให้นะคะ นี่เป็นสเกิร์ตเลยรอบคันนะคะถัดมาด้านข้างนิดนึงนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ จากล้อเดิมเขาจะเป็นล้อกระทะนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้เลยนะคะ เป็นล้อแม็กขนาด 15 นิ้วนะคะ ซึ่งลายแม็กนะคะ ลูกค้าเลือกเองนะคะ คือยุ้ยส่งให้เลือกเลย 10 กว่าลายอะลูกค้าเลือกมาเลยจะเอาแบบไหนน็อตสีอะไรคาลิเปอร์สีอะไรค่ะ เลือกได้หมดเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงตัดกับสีดำคือมันเข้ากับตัวรถมากซึ่งรถอะสีดำดำแดงคือแบบ มันสวยอะมันสปอร์ต <laughs> มาด้านข้างนะคะ มาด้านข้างนิดนึงก็จะเป็นสเกิร์ตข้างก็จะเห็นเส้นแดงๆนะคะ ก็คือเป็นเส้นของสเกิร์ตนะคะ แล้วก็จะมีเบ้ามือจับนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดนะคะ ตัวนี้แถมให้เลยทั้งคันยังไม่พอนะคะ ข้างบนเรายังมีครีบฉลามนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้เลยจากปกติเขาจะเป็นเสาอากาศอันนี้เปลี่ยนให้เลยนะ ให้มันเข้ากับชุดแต่งที่เป็นสปอร์ตแบบนี้นะคะ มาด้านหลังนิดนึงนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ความสปอร์ตไม่ได้มีแค่ข้างหน้านะบอกเลย <laughs> ความสปอร์ตข้างหลังคือแบบมากๆเลย ท่อคู่นะคะ เป็นท่อกลมนะคะ คือสวยมากนะคะลูกค้าจะสังเกตนิดนึงนะคะ ก็จะเห็นเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ มีกล้องมองหลังก็คือเป็นกล้องบันทึกหน้ารถนี่เอง สามารถดู เวลาแบบใส่เกียร์ถอยได้นะคะ ตัวนี้คือยุ้ยติดตั้งให้เลยนะคะภายนอกแบบ ฉ่ำๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาชมภายในกันนะคะ ตัวนี้ภายในลูกค้าติดเพิ่มเองนะคะสำหรับภายในนะคะ ภายในนี่เลย เบาะหนังนะจ๊ะ เบาะหนังลูกค้าเลือกสีดำสีแดงคือตัดมาก คือรถสีดำเบาะสีดำตัดกับสีแดงนะ นี่ สวยมากเลย นี่นะคะสำหรับออปชันภายในนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องนะคะที่ติดให้อะก็คือพิเศษยังไงกล้องก็คือ เวลาใส่เกียร์ถอยนะคะ เมื่อกี้ที่เราสังเกตเห็นอะใส่เกียร์ถอย นี่นะคะ สามารถดูได้เลยนะคะที่หน้าจอนะคะสำหรับเกียร์ถอยและพร้อมทำงานพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้ติดตั้งไปเลยปลอดภัยยิ่งขึ้นปลอดภัยมากนะคะ สำหรับหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะApple CarPlay Android Auto ได้นะคะสำหรับจอเป็นจอทัชสกรีนนะคะนี่ นะคะ ก็จะประมาณนี้การใช้งานรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ เมื่อเราเชื่อมต่อบลูทูธนะ ก็คือปรับเสียงลดเสียงได้ด้วยเวลาคนขับ safety ความปลอดภัยคือจะแบบ ไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยนะคะ มาชมเบาะด้านหน้ากันนิดนึงนะเดี๋ยว ให้ดู เบาะด้านหน้ากันนิดนึงนะ จะเห็นชัดเลย เบาะด้านหน้าคือชัดมากสีดำตัดกับสีแดงขอบๆเขาจะแดงนะ แต่ภายในตรงแบบตรงนั่งเวลาแบบเบาะข้างในตรงข้างในบริเวณข้างในของเบาะนะ มันจะเป็นสีดำลูกค้าเลือกเองเลยนะคะ แล้วก็ขอบประตู ก็เป็นสีแดงคือเข้ากันมากเข้ากันไปหมดสวยสปอร์ต สปอร์ตมากซิ่งด้วยนะคะ นี่ และสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ โปรโมชั่นแต่งเต็มจัดเต็มแบบนี้นะคะ ติดต่อยุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0924364996 นะคะ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สงสัยการใช้งานส่วนไหนของตัวรถก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ การแต่งอยากแต่งแบบไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลย แต่ย้ำอีกทีนะเบาะคือลูกค้าติดตั้งเพิ่มเองนะคะ ไม่ได้อยู่ในโปรโมชั่นนะคะ ถ้าอยากเพิ่มเติมส่วนไหนก็สอบถามยุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วัน